สวัสดีครับกระผมไอ้หนุ่มหน้ามนต์ขวัญใจคนจนคำรณว่างหวังศรีมารับหน้าที่สืบหาว่าทำไมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ของกลุ่มจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษยโสธรและอำนาจเจริญเนี่ย จึงได้ทั้งนุ่มและหอมอย่างนี้ แถมยังมีเครื่องหมาย รับรองการผลิตและจำหน่ายข้าวหอมมะลิที่ได้มาตรฐานอีกด้วย เอ๊ะ มันยังไงกันครับนี่ก็ต้องติดตามแล้วครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญ วันนี้เขามีโครงการดีๆ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับให้ยืนอยู่ได้ นั่นก็คือโครงการผูกปิ่นโต คือว่าทุกวันพุธนะครับที่สวนสาธารณะแห่งนี้เขามีตลาดนัด
ผมได้มาพบกับคุณจำปาสุวไกรรองประธานเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนข้าวสัจธรรมอำนาจเจริญ เธอเล่าให้ผมฟังว่าโครงการนี้ริเริ่มโดยกลุ่มคนเมืองกลุ่มหนึ่ง มีความตั้งใจจะตอบแทนคุณแผ่นดิน และมีเป้าหมายเพื่อให้คนปลูกและคนกินข้าวอินทรีย์เพิ่มมากขึ้น
ชาวนาที่ผลิตข้าวเนี่ยเราเปรียบเทียบเหมือนเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวที่ต้องออกแรงทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์ นะครับ เจ้าสาวก็คือผู้บริโภคก็จะมาจองแปลงนา ที่ ท่านก็จะทราบว่า ข้าวที่ท่านบริโภคมาจากนาแปลงไหน ก็ผูกกันเป็นเจ้าบ่าวกับเจ้าสาว แปลงนาแปลงนี้ ผลิตข้าวเพื่อท่านโดยเฉพาะ
พืชผักที่มาจำหน่ายที่นี่เขาเน้นสินค้าอินทรีย์ปลอดสารพิษ 100% ซึ่งท่านที่มาเยี่ยมเยือนอำนาจเจริญ สามารถเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตเกษตรกรอินทรีย์ไปด้วยท่องเที่ยวไปด้วย เริ่มด้วยการนมัสการพระพุทธรูปพระมงคลมิ่งเมืองพระพุทธรูปประจำจังหวัด แล้วกลับมาที่บ้านนาหมอม้าที่ขึ้นชื่อเรื่องทอเสื่อกก ที่นี่ยังมีบ้านพักแบบโฮมสเตย์ให้ค้างคืน และวันรุ่งขึ้นเราไปชมวิถีชีวิตของเกษตรอินทรีย์กัน
สวัสดีครับ โอ้โหวันนี้มีโอกาสดีนะครับได้มาเจอกับคุณวินิตสุภาจันทร์
คุณวินิตเล่าให้ผมฟังว่าเคยได้รับรางวัลจากการประกวดข้าวหอมมะลิระดับประเทศ ทั้งแบบเดียวและแบบกลุ่ม ต่อมาจึงได้มีการรวมกลุ่มเกษตรกรย่อยๆ ปัจจุบันมี 23 กลุ่ม เรียกว่าเครือข่ายวิสาหกิจข้าวสัจธรรมอำนาจเจริญ ได้มีการรับรองกระบวนการผลิตในระดับสากล โดยสำนักงานมาตรฐานเกษตรอินทรีย์หรือมกท.มาตรฐาน IFOAM และ EU
ก็ขอให้มั่นใจนะครับที่จะ ให้มาบริโภค ข้าวอินทรีย์ของกลุ่มข้าวสัจธรรมนะครับของจังหวัดอำนาจเจริญ
ระบบอินทรีย์เป็นกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ใช้เคมีใดๆ โรงสีก็เช่นกัน ก็ต้องได้รับการรับรองมาตรฐานเพราะข้าวอินทรีย์จะสีปนกับข้าวเคมีไม่ได้ เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับประทานข้าวหอมมะลิแท้ไม่ปลอมปน จังหวัดอำนาจเจริญก็มีเครื่องหมายและป้ายรับรองไปติดให้ครับ ส่วนเจ้าสาวท่านใดสนใจ สามารถติดต่อได้ทางสื่ออินเทอร์เน็ต ปัจจุบันก็มีเจ้าสาวมาขอแต่งงานแล้วจากหลายภูมิภาค เพราะเจ้าบ่าวชาวนาซื่อสัตย์จริงใจและรับผิดชอบ และเจ้าบ่าวที่นี่รับประกันว่า จะไม่ทิ้งให้เจ้าสาวคอยขบวนขันหมากเก้อแน่นอนครับ และทางกลุ่มเจ้าบ่าว หรือกลุ่มชาวนาจังหวัดอำนาจเจริญที่ร่วมโครงการ ยินดีต้อนรับเจ้าสาวจากในเมืองมาดูขั้นตอนการผลิต ตั้งแต่การเพาะพันธุ์กล้าไปจนถึงการเก็บเกี่ยวเลยนะจะบอกให้